สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ มาแจ้งข่าวอสม3เรื่องครับเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่น้องอสมรอบดึก 5 ทุ่ม 30 ตุลาคม 2568 มีอะไรไปชมไปฟังกันครับ เรื่องที่1ครับเมื่อวานนี้ 29 ตุลาคม 68 สำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์ข่าวนี้นะครับ โดย กรมควบคุมโรคนะครับ เราก็นำมาอ่านต่อให้กับพี่น้องอสมฟังครับ ภาพกราฟิกนี้มาจากกรมควบคุมโรคนะครับ บอกว่า แนะนำให้ทำ8ข้อ ลดเสี่ยงโรค หลอดเลือดสมองนะครับ8ข้อที่ต้องทำก็คือข้อที่1ควบคุม ความดันโลหิตสูง ควบคุมน้ำตาล ควบคุมไขมันในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ระดับปกติอันนี้เป็นข้อที่1ต้องทำนะครับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ข้อที่2ครับควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ค่า BMI 18.5 ถึง 22.9 กิโลกรัมต่อตารางกิโลเมตร ตารางเมตรครับขออภัยครับ ก็คือควบคุมน้ำหนักนะครับให้ค่า BMI อยู่ในช่วง 18.5 ถึง 22.9 นะครับ ข้อ3ครับ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพลดอาหารหวาน ลดหวานนะครับลดอาหารที่มีรสหวาน ลดอาหารมันลดอาหารเค็มนะครับข้อ3ข้อ4ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งครั้งละ30นาทีครับข้อ4ข้อ5งดสูบบุหรี่ งดสารเสพติดงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับข้อ5ข้อ6หลีกเลี่ยงความเครียดแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ข้อ7ผู้มีโรคประจำตัวพบแพทย์ตามนัดและกินยาต่อเนื่องนะครับข้อ8ตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้งอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข8ข้อที่จะลดความเสี่ยง โรคหลอดเลือดสมองทำให้ครบ8ข้อนะครับ อันนี้นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมให้รับรู้รับทราบและปฏิบัติและ จำความรู้เหล่านี้ไว้บอกต่อแก่ญาติพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับให้รู้จักป้องกันตัวลด ความเสี่ยงต่อการเกิด โรค หลอดเลือดสมองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่1นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสมเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเป็นโรคหลอดเลือดสมองเยอะมากทีเดียวนะครับ เนื่องมาจาก หลายคนหลายท่านก็มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันอะไรประมาณนี้หรือบางคนก็เป็นไขมันในเลือดสูงอะไรประมาณนี้ นะครับก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ ต่อไปครับเรื่องที่2การออกกฎหมายอสมนะครับหรือว่าการออกกฎหมายพระราชบัญญัติอสมขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติอสมหรือว่าร่างพรบอสมผ่านการพิจารณาโดยคณะกรรมาธิการปรับแก้ต่างๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎรให้บรรจุ อยู่ในวาระการประชุมเพื่อออกกฎหมายก็บรรจุอยู่ในวาระการประชุมเพื่อออกกฎหมายเมื่อวานนี้ครับ29 ตุลาคม 68 เพื่อจะพิจารณาวาระ2ของการออกกฎหมายโดยสภาผู้แทนราษฎรและพิจารณาวาระ3แต่ปรากฏว่าจนหมดเวลาประชุมเมื่อวานนี้ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ได้พิจารณาร่างกฎหมายพรบสมวาระ2วาระ3เนื่องจากมีเรื่องอื่นที่ด่วนกว่าแทรกเข้ามาแล้วก็มีเรื่องที่สสในสภานี่ รู้สึกจะเตะถ่วงอะไรไม่ทราบ พิจารณาเรื่องอื่นอย่างล่าช้าอยู่ทำนองนี้ครับทำให้นายสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญที่พิจารณาปรับแก้ นะ ปรับแก้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนี่ ก็เตรียมจะไปชี้แจงในสภาในฐานะ ประธานกรรมาธิการแต่ปรากฏว่าร่างพรบสมก็ไม่ได้ถูกพิจารณาวาระ2วาระ3ในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้29 ตุลาคม 68นะครับ วันนี้30 ตุลาคม 68ก็ยังมีการประชุมคณะประชุมสภาผู้แทนราษฎรแต่เท่าที่เรา ดูแวบๆไปแวบมานะครับก็ปรากฏว่า ยังไม่มีการพิจารณาวาระ2วาระ3กฎหมายร่างพรบอสมนะครับวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่สสตั้งกระทู้ถามสดต่อรัฐบาลต่อรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง แล้วก็รัฐมนตรีบางท่านก็มาตอบรัฐมนตรีบางท่านก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน ในความกำกับดูแลของรัฐมนตรีมาตอบแทนทำนองนี้นะครับในเรื่องที่สสตั้งกระทู้ถามสดเกี่ยวกับปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วให้รัฐบาลมาตอบเป็นส่วนใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับเรื่องราวที่มีในสภาวันนี้และพิจารณา แล้วก็มีการพิจารณากฎหมาย บางกฎหมายด้วยแต่ยังไม่มีเรื่องของร่างพรบสมวันนี้ครับ และก็ที่สำคัญนะครับในวันพรุ่งนี้31 ตุลาคม 2568 จะเป็นวันปิดสมัยประชุม สภาผู้แทนนะปิดสมัยประชุม พอปิดปั๊บในเดือนพฤศจิกายนตลอดทั้งเดือนจะไม่มีการประชุมสภาและจะเปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยหน้า ในช่วงกลางเดือนธันวาคม ก็ต้องไปลุ้นกันในช่วงกลางเดือนธันวาคมว่าร่างพรบสม จะเข้าสู่สภา บรรจุเป็นวาระการประชุมพิจารณาออกกฎหมายพิจารณาวาระ2วาระ3เมื่อใดจะทันการไหมเพราะว่าหลังจากสสพิจารณาวาระ2วาระ3แล้วยังจะต้องนำร่างกฎหมายที่ผ่านการพิจารณา3วาระโดยสสแล้วไปส่งต่อให้กับวุฒิสภาวุฒิสภาก็จะมีการพิจารณาวาระ1 2 3เช่นเดียวกันจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ และ สวจะพิจารณาเสร็จทันก่อนยุบสภาหรือไม่เป็นเรื่องสำคัญเพราะนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลก็ได้บอกไว้แล้วว่าจะยุบสภา 31 มกราคม 2569 เพื่อให้มีการเลือกตั้งต่อไปทีนี้หลังจากช่วงกลางเดือนธันวา ไปหา สิ้นเดือนมกราคม 69 นี่ 31 มกราคม 69 นี่มันเวลากระชั้นชิด ก็ไม่แน่ใจว่าร่างพรบสมจะผ่านการพิจารณาโดยสสเสร็จและผ่านการพิจารณาโดยสวทันและ จะได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายก่อนยุบสภาหรือไม่มันเป็นเรื่องที่จะต้องติดตามข่าวกันนะครับเพราะว่าถ้า ประกาศใช้กฎหมาย ไม่ทันก่อนยุบสภานะครับร่างกฎหมายที่ทำมาอย่างยุ่งยากอย่างมีอุปสรรคมากมายนี่ก็จะตกไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นถ้าหลังการเลือกตั้ง ก็จะมีรัฐบาลใหม่ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ ถ้าอยากจะ มีการเสนอกฎหมายอสม.เข้าสภาอีกก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับถ้าหากว่าออกกฎหมายไม่ทัน ก่อนยุบสภา ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายทีเดียวนะครับต้องติดตามข่าวเรื่องการออกกฎหมายอสม.กันต่อไปนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่2นำมาพูดมาคุยมาบอกมากล่าวพี่น้องอสม.ค่ำคืนวันนี้ครับ เรื่องที่3ครับเป็นเรื่องสำคัญสำหรับตัวอสม.เป็นอย่างมากมีผลกระทบสำหรับพี่น้องอสม.หลายจังหวัดนะครับ จะมีการปรับลดอสม.คือให้อสม.ออกนั่นแหละ ทำไมจึงออกให้เหลืออสม.ที่มีสิทธิ์รับค่าบริการของแต่ละจังหวัดนั่น ให้เท่ากับ โควต้าที่กระทรวงสาธารณสุขจัดสรรให้แต่ละจังหวัดนะครับ ก็จะมีจังหวัดที่เกี่ยวข้องประมาณ59จังหวัดนะครับที่โควต้าอสม.มีสิทธิ์รับค่าบริการที่กระทรวงสาธารณสุขแจ้งมายังแต่ละจังหวัดนั้นให้อสม.มีสิทธิ์รับค่าบริการได้จังหวัดละกี่คนปรากฏว่าจังหวัดเหล่านั้นนี่ มีจำนวนอสม.ที่มีสิทธิ์รับค่าบริการนี่มีจำนวนมากกว่าโควต้าปีงบประมาณ2569ที่กระทรวงแจ้งมาก็จะต้องปรับลดคนที่รับค่าบริการอยู่ขณะนี้นี่ลดลง ให้ตัวเลขคนที่มีสิทธิ์รับค่าบริการ ของแต่ละจังหวัดนั้น เท่ากับตัวเลขโควต้าที่กระทรวงแจ้งมาว่าอสม.มีสิทธิ์รับค่าบริการจังหวัดละกี่คนนี่แหละครับสาเหตุที่มีการปรับออกก็เพราะแบบนี้แหละนะ ทีนี้ก็มีพี่น้องอสม.คอมเมนต์มาบอก แล้วนะครับหลายพื้นที่แล้ว เจ้าหน้าที่รพสต.เริ่มประชุมอสม.แล้วและแจ้งให้ทราบว่า จะมีการปรับลดในรพสต.แห่งนั้นกี่คนกี่คนแล้วก็มีการ ประชุมกันและคัดเลือกกันเพื่อจะให้ใครออกนะครับพอคัดเลือกกันเพื่อจะให้ใครออกแล้วก็แจ้งรายชื่อผู้ที่จะถูกออกนั้นไปยังอำเภอต่อไปอำเภอก็จะรายงานจังหวัดต่อไปเพื่อ เพื่อทราบว่าใครออกบ้าง ใครที่ได้ ถูกแจ้งชื่อไปยังอำเภอจังหวัดว่าตัวเองได้ออกอสม.เหล่านั้นก็จะ ได้หยุดได้ค่าป่วยการไปพอหยุดได้ค่าป่วยการก็เดือดร้อนกันละทีนี้เพราะว่าต่อไปนี่ค่าฌาปนกิจสงเคราะห์บางคนก็สมัครทั้งตัวเองและคู่สมรสก็จะต้องหาเงินเข้าบัญชีที่รับค่าป่วยการนั้นให้หักได้ทุกเดือนจึงจะเป็นสมาชิกต่อไปนะครับถ้าไม่ทำแบบนี้ส่วนที่เราเคยส่งมาก็เสียเปล่าไปเฉยๆแล้วก็เราไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรต่อไปสำหรับทายาทของเรานะครับเพราะนั้นก็จำเป็นจะต้องหาเงินจ่ายเองในคนที่ออกนะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2สิ่งที่เดือดร้อนตามมาก็คือ ใครที่กู้หนี้ยืมสินธนาคารธกส.พอไม่มีค่าบริการแล้วก็จะต้องหาเงินจ่ายเองการหาเงินจ่ายเองก็คือหาเงินโอนเข้าบัญชีที่รับค่าบริการนั่นแหละพอถึงวันที่ธนาคารธกส.ก็หักหนี้เขาก็จะได้หักได้นะครับ มันก็เป็นภาระ ของคนที่ออกและไม่มีค่าบริการไม่มีรายได้ต่อไปก็จะเดือดร้อนอย่างน้อย2เรื่องเรื่องฌาปนกิจสงเคราะห์ที่หักทุกเดือนกับเรื่องหักหนี้ธกส.ที่หักหนี้ทุกเดือนนั่นแหละครับ แล้วก็มันจะลามปามไปถึงผู้ค้ำประกันด้วยนะ ค้ำประกันการกู้เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดอสม.ที่ออกไปเกิด ไม่มีรายได้มาฝากเข้าบัญชีธนาคารธกส.ให้หัก หนี้ธกส.ได้นี่ ถ้าหักไม่ได้ติดต่อกัน และผิดเงื่อนไขการชำระ ก็จำเป็นที่ธนาคารเขาจะทวงหนี้พอธนาคารเขาทวงหนี้เขาจะทวงไปยังเจ้าตัวด้วยที่ชำระหนี้ไม่ได้และทวงไปยังผู้ค้ำด้วยเอาละคราวนี้ก็จะเดือดร้อนผู้ค้ำกัน นะครับก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ยกเว้นถ้าจะไม่เกิดปัญหาขึ้นคนที่ออกนั้นก็จะต้องหาเงินมาเข้าบัญชีที่รับค่าบริการได้ทุกเดือนให้พอหักหนี้ธกส.ทุกเดือนก็จึงจะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เรื่องที่ตามมาปัญหาต่างๆจะตามมาหลังปรับลดอสม.ออกก็มีอย่างแน่นอนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสม.ทุกคนทุกท่าน นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้ว โดยปกติในการจัดสรรโควต้าอสม.จากกระทรวงสาธารณสุขว่าจังหวัดใดมีสิทธิ์ได้รับค่าบริการ จังหวัดละกี่คนเนี่ยก็เป็นการจัดสรรตามปกติอยู่แล้วทุกปีแต่ส่วนใหญ่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้มีการ ลดจำนวนอสม.มากมายถึงขนาดนี้นะครับปีนี้ลดมากมายหลายพันคนนะครับใน59จังหวัดนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสม.ที่ ยังอยู่ยังไม่ได้ถูกออกยังต้องปฏิบัติงานต่อไปและเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าอสม.ที่อยู่ ปฏิบัติงานต่อไปไม่โดนออกนี้นะครับก็จะต้องปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดประชุมรพสต.ก็ต้องมาทุกเดือนทุกครั้งถ้าไม่จำเป็นไม่ป่วยไม่มีธุระสำคัญมากๆก็ห้ามลาห้ามขาดอะไรประมาณนี้นะครับ แสดงออกให้เห็นถึงความตั้งใจในการปฏิบัติงานพอมีงานกลุ่มงานกิจกรรมในหมู่บ้านรณรงค์โน่นนี่นั่นก็ต้องมาร่วมกันตลอดให้เห็นความพร้อมเพรียงความตั้งใจเพราะว่าถ้าเกิดปีต่อๆไปมีการปรับลดอสม.ลักษณะเช่นนี้อีกคนที่จะถูกออกก่อนเพื่อนก็คือคนที่ไม่ตั้งใจทำงานคนที่ขาดบ่อยนะครับ คนที่ย้ายออกไปอยู่พื้นที่และนอกพื้นที่แล้วนะครับประมาณนี้ก็จะโดนพิจารณาเป็นรายแรกๆที่จะออกถ้ามีการปรับลดอสมลักษณะนี้อีกนะครับก็ต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่อยู่ว่าคนที่ไม่ถูกออกปีนี้นะครับให้ตั้งใจทำงานนะครับถ้าไม่ตั้งใจทำงาน ไม่มีผลงาน ทำงานไม่ได้อะไรประมาณนี้ขาดบ่อยไม่ให้ความร่วมมือต่างๆในการปรับลดครั้งหน้ามีโอกาสที่จะเป็นท่านเหล่านี้นะครับเพราะนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกคนได้ต่อสู้และตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้เขามีสุขภาพดีและเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีให้แก่พี่น้องอสมด้วยและภัยจะไม่มาถึงตัวเมื่อมีการปรับลดอสมออกเหมือนปีนี้ครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือ3เรื่องราวที่นำมาพูดคุยกับพี่น้องอสมค่ำคืนวันนี้30ตุลาคม2568ครับลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ยังมีเรื่องราวข่าวสารอะไรที่ใหม่ที่อัปเดตก็จะนำมาบอกอย่างนี้แหละครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ